ถั่วดาวอินคา ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันเบาหวาน ถั่วดาวอินคา ถั่วชนิดนี้กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ ซึ่งบางคนอาจจะรู้จักและยังไม่รู้จักก็มี เนื่องจากเป็นพืชที่มีดีสารพัดประโยชน์ และราคาเป็นที่น่าพอใจของเกษตรกรที่ปลูก วันนี้ไข่เจียว ดอทคอม จะพาไปดูประโยชน์ที่ได้จากถั่วดาวอินคาที่ทำไมหลายๆคนจึงนิยมบริโภคกันค่ะ ถิ่นกำเนิดและการแพร่กระจาย ถั่วดาวอินคา มีถิ่นกำเนิดในแถบประเทศอเมริกาใต้ บริเวณแถบประเทศเปรู พบเติบโตและแพร่กระจายทั่วไป ในพื้นที่ที่มีความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยถึงสองพัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ปัจจุบันถูกนำเข้ามาปลูกในแถบประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น ซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย ลักษณะทางพฤกษศาสตร์ ดาวอินคา จัดได้ว่าเป็นไม้เลื้อยที่มีอายุได้ สิบถึงห้าสิบ ปี และส่วนของลำต้นนั้นจะสูงได้ประมาณ ห้า เมตร โดยโครงสร้างจะเป็นไม้เลื้อยที่พันตามต้นอื่นๆ ใบนั้นเป็นใบเดี่ยว ยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร และมีความกว้างประมาณ แปดถึงสิบ เซนติเมตร ส่วนของก้านของใบจะยาวประมาณ สองถึงเจ็ด เซนติเมตร ปลายใบมีรูปทรงเรียวแหลมเรียงสลับกัน ส่วนขอบใบเป็นรูปร่างคล้ายๆเลื่อย ดอกจะเริ่มออกเมื่อดาวอินคามีอายุประมาณ ห้า เดือน และจะเริ่มติดเมล็ดหลังจากเริ่มปลูกได้ แปด เดือน การออกของดอกนั้นจะออกมาเป็นลักษณะของช่อกระจะโดยจะมีทั้งสองเพศ โดยถ้าเป็นดอกเพศผู้จะมีสีขาว และเรียงกันตลอดช่อเป็นกระจุก ส่วนดอกเพศเมียจะมีเพียงสองดอก และอยู่เฉพาะตรงโคนของช่อดอก ผลจะมีลักษณะคล้ายๆดาว สี่ถึงเจ็ด แฉก ส่วนสีจะเริ่มจากสีเขียว และสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นสีน้ำตาลดำเมื่อมีอายุมากขึ้นโดยจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร ส่วนใหญ่จะปล่อยไว้ให้แห้งคาต้นก่อนค่อยเก็บเกี่ยว หลังจากนั้นจึงนำไปตากแดดก่อนเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงสามารถนำไปขายได้ เมล็ดจะมีลักษณะรูปทรงไข่ มีสีน้ำตาลออกดำ มีขนาดความกว้างตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรยาวประมาณ สองถึงสองจุดห้า เซนติเมตร น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง กรัม เมล็ดที่ยังดิบอยู่จะไม่สามารถนำมารับประทานได้ แต่ถ้าคั่วจนสุกแล้วจะมีความอร่อยมันมาก สรรพคุณถั่วดาวอินคา เมล็ดถั่วดาวอินคานำมาคั่วรับประทาน หรือสกัดน้ำมันสำหรับประกอบอาหารหรือรับประทาน ซึ่งอุดมไปด้วยสารอาหารหลายชนิด ซึ่งในเมล็ดมีสรรพคุณหลายด้าน ได้แก่ ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือด ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง ช่วยลดไขมันประเภทไตรกลีเซอไรด์ ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและป้องกันโรคเบาหวาน ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยลดอาการซึมเศร้า เสริมสร้างเซลล์และรักษาความแข็งแรงของเซลล์ ป้องกันและลดการอักเสบของหลอดเลือด ป้องกันและลดอาการของโรคไขข้อ รักษาโรคผิวหนัง ป้องกันและบรรเทาโรคหอบหืด รักษาโรคไมเกรน ป้องกันโรคต้อหินต้อกระจก ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการเสื่อมของเซลล์ ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่งและดูอ่อนวัย ควบคุมความดันในลูกตาและเส้นเลือด กระตุ้นและส่งเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย ใบและยอดอ่อน รับประทานหรือชงเป็นชา ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยลดไขมันในเส้นเลือด ป้องกันโรคหลอดเลือดและสมอง ป้องกันโรคเบาหวาน ประโยชน์ถั่วดาวอินคา ยอดอ่อนสามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย มีรสชาติที่อร่อย ใบสามารถนำไปทำเป็นใบชาหรือนำไปสกัดเป็นคลอโรฟิลล์ ดอกหรือฝักนิยมนำมาสกัดเป็นน้ำมัน ซึ่งมีประโยชน์มากๆ ใช้ผสมกาแฟแทนครีมเทียมได้ เมล็ดจากต้นถั่วดาวอินคา เมื่อแก่เต็มที่ สามารถเอาเมล็ดมาสกัดออกมาเป็นน้ำมันได้ น้ำมันที่ได้ออกมามีองค์ประกอบ มีโปรตีนสูง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และน้ำมัน สามสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และในน้ำมันยังอุดมไปด้วยกรดไขมันจำเป็น หนึ่ง โอเมก้าสาม กรดไลโนเลนิก สี่สิบห้าถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณไขมัน สอง โอเมก้าหก กรดไลโนเลอิก สามสิบสี่ถึงสามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณไขมัน สาม โอเมก้าเก้า หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณไขมัน สี่ ยังอุดมไปด้วยไอโอดีน ห้า วิตามิน เอ หก วิตามิน อี ความเป็นพิษ งานวิจัยเพื่อหาความปลอดภัย และผลข้างเคียงจากการรับประทานน้ำมันถั่วดาวอินคา โดยการทดลอง ในชายและหญิง ที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีจำนวน สามสิบ คน แบ่งเป็นชาย สิบสาม คนและเพศหญิง สิบเจ็ด คน แต่ละคนรับประทานน้ำมันถั่วดาวอินคา วันละ สิบถึงสิบห้า มิลลิลิตร โดยเปรียบเทียบกับน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันปริมาณเท่ากัน ตอนเช้า นาน สี่ เดือน พบว่าการรับประทานน้ำมันทั้งสองชนิด จะเกิดผลข้างเคียงในสัปดาห์ที่สี่ได้แก่ อาการคลื่นไส้ เรอ ร้อนวูบวาบ ปวดศีรษะ ปวดท้อง ท้องผูก ถั่วดาวอินคา เป็นพืชตัวใหม่ที่กำลังมาแรง และมีคนสนใจมากในหมู่คนรักสุขภาพ เพราะประโยชน์ที่ได้จากการบริโภคนั้นมีมากเลยทีเดียว และปัจจุบันมีการนำมาสกัดและแปรรูปหลากหลายรูปแบบ เพื่อง่ายต่อการบริโภคและดึงดูดผู้รักสุขภาพ เห็นอย่างนี้ อย่าพลาดสิ่งดีๆที่ได้จากถั่วดาวอินคานะคะ เรียบเรียงโดย ไข่เจียว ดอทคอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ